สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเนาะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง บ่าวน้อยได้ไปเห็นยูทูบเบอร์หลายๆช่องที่ไปกันหลายแรงพี่น้อง แต่บ่าวน้อยบ่ฮู้ว่าอยู่จังหวัดใดหรือว่าจั่งใดพี่น้อง พอมา search อยู่ในเน็ตพี่น้องก็อยู่จังหวัดสมุทรสงครามนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง สำหรับตลาดนี้พี่น้องตลาดแบบต่างชาติโคตรเยอะเลยพี่น้องแบบว่าไปเที่ยวบ่เคยเห็นเนาะเต็มอยู่พี่น้องตลาดแทบแตกก็ว่าได้แม่นเนาะบ่น้อยเห็นในคลิปก็ยัง อึ้งเลยพี่น้องพอไปเห็นตัวจริงสิขนาดไหนแม่นเนาะมีโอกาสพี่น้องพ้อกัน <coughs> สำหรับคลิปนี้พี่น้อง บ่น้อยก็ได้ขออนุญาตอ้ายBaoNoy Chanel หลายๆคนก็อาจสิรู้จักเพิ่นอยู่พี่น้องช่องเพิ่น การเฮาที่รีวิวพี่น้องเฮ็ดให้กระจายไปหรือว่านักท่องเที่ยวอยากเข้ามาเที่ยวฝั่งไทย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นนั่นแหละเนาะ <coughs> คือกันกับบ่าวน้อยนี่พี่น้องที่แนวใดบ่เคยได้เห็นหรือว่าบ่เคยได้จับบ่เคยได้กินก็ได้กินแม่นเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องไปรับชมกันเลยว่าสิอลังการส่ำใดทางรถไฟหรือว่าตลาดทางรถไฟเนาะพี่น้องเนาะบอกได้เลยตลาดแทบแตกพี่น้องบ่เบิ่งคร่าวๆไปแล้วพี่น้องเบิ่งต้นคลิปไปแล้วของอันBaoNoy Chanel พี่น้องไปเบิ่งอ้ายเพิ่นเลยว่าสิไปฮอดขั้นใดหรือว่าไปมุมแจใดพี่น้องสิอลังการหรือว่าใหญ่ขนาดใดพี่น้องบ่น้อยเบิ่งต้นคลิปก็ยังแบบโอ้โฮ ครั้งหนึ่งในชีวิตอยากไปพี่น้องมีโอกาสพี่น้องบ่น้อยมีโอกาสได้ไปแท้แม่นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งคลิปของอ้ายซูนเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นไปมาแล้วพี่น้องยูทูบเบอร์ดังเนาะบ่ว่าสิเป็นช่องของ บ่าวคำจุน Channel นะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็อาจสิรู้จักสองหนุ่มหรือว่าสองฝรั่งเนาะบ่าวลาวที่ไปคู่กันหรือว่าสนิทกันนะเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องบ่ให้เสียเวลาไปรับไปชมคลิปอ้ายเพิ่นเลยว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องสิอลังการขนาดไหนตลาดรถไฟ เวลารถไฟมาแล้วตลาดเขาจะกู้ออกยังไงหรือว่ายังไงพี่น้องไปรับชมกันเลย
พี่น้องที่ได้มาแม่กลองนะ สุดจัด แม่กลอง station ทุกคน โอ้ คนหลายสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย บอกเลยว่าทั่วมุมโลก คันเป็นแบบนี้บอกเลยว่า แน่นอน โอ้คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย แมนแทบแบบไม่ไปสู่อะไรเลยนะ ขนาดสถานที่แบบท่องเที่ยวนะมองนี่นะสีร่างไกลไปทั่วโลกเลยละ
แน่นอน
สุดยอดอีดี
เอามาสังสรรค์เลยเลยแบบ บ่น้อยหนาเลยเนาะเมืองไทยเนี่ยแบบ
แมนแมน บางที่พี่น้องมาเป็นแบบ มาเป็นขบวนเลยเนี่ย สุดจัด
จัดเกิน มาเต็มเลยพี่น้อง
แมนแมน นี่พี่น้อง
รถไฟหรือ
อยู่จุดนี้มันก็ขันอันจะได้เนาะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มารักษาความปลอดภัยมาคุ้มนะว่ายังไงมาคุ้มกะดี
ก็เป็นสิ่งที่แบบ
จะยิน เนี่ย
อำนวยความสะดวกให้
แต่ก่อนข่อยมาคนโบราณปานนี้เลยนี่คนหลายมากเลย
ชาวต่างชาติ อ๋อจนแบบแน่นเลยคน
แน่นเลย
ข้างในพวกแน่นเลยสุดยอด
ติดตัวพี่น้องเดี๋ยวซุนจะยืนเก็บภาพบรรยากาศอยู่นี่ สักนิดหน่อยนะเพราะว่าคนหลายมากๆเลยมันเป็นแบบภาพที่น่าประทับใจสุดๆเลย
我哋嗰個食嘢啦係嘛？
คนเยอะมากทุกคนเขาก็นักท่องเที่ยวเขาก็จะมาถ่าย รูปภาพนะกับรถไฟกันเยอะแยะมากมายเลยแบบนี้เลย ตรงนี้ทุกคน แล้วก็จะมีร้านค้าร้านขายนะคอย บริการให้ต่างชาติ นี่จุดนี้เดี๋ยวซุนก็จะไปถ่ายวิดีโอกับรถไฟเหมือนกันนะทุกคนยังไม่ได้ตั้งใจถ่ายเลยเมื่อกี้นี้ นักท่องเที่ยวเยอะ นี่ทุกคนศูนย์มาถึงแม่กลองแล้ว สุดจัดพี่น้องนักท่องเที่ยวหลาย บอกเลยว่าไพ่มากก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องอยู่ที่นี่ แม่กลอง station นะทุกคน สถานีแม่กลอง ไปเดี๋ยวส่วนจะพาทุกคน รอส้ม ตลาดแม่กลอง นี่ตรงนี้ก็คนเยอะเหมือนกันตรงที่ ข้ามถนนนะจุดข้ามถนนนะตรงนี้ สุดจัด โอ้เดินแทบไม่ได้
สายบัว แสดงว่าเราต้อง
เดินแทบไม่ได้จริงๆ ทุกคนคนเยอะมากจนนะทุกคนซอยนี้ก็คนเยอะนะนี่ต่างชาติเยอะเลยเขาเดิน เดินเที่ยวกันเยอะเลย สุดจริงๆทุกคน นี่แหละพี่น้องเมืองไทยพี่น้องแบบการท่องเที่ยวเขาแบบดีมากๆเลยซึ่งแบบอยากจะแบบมาถ่ายทอดนะการท่องเที่ยวเขาแบบเป็นแบบไรนะเนี่ยคนเอาเป็นแบบอย่างแบบ สิพี่น้องเป็นตาสะอ่อนนะเราท่องเที่ยวมาได้หลายเลย คักเอดีพี่น้อง ไปแล้วเดี๋ยวซูนจะพาทุกคนเข้าไปส้มในตลาดนั่นทุกคนแล้วก็จะพาทุกคนมาเบิ่ง รถไฟนะ เดี๋ยวซูนจะรอถาลงรถไฟออกจากสถานีแม่กลอง นี่ตอนนี้เขากำลังนี่ ตอนนี้เขากำลังจะแบบรถกำลังจะออกนะผู้คนก็จะเดินเข้าไปในซอย แมนๆเพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตราย
คือรถกำลังจะออกนะทุกคนมาเก็บ feel ทุกคน
แมน
มาเก็บบรรยากาศ
แมนเฮาก็เดินเก็บวิวกัน
เออ
ท่องเที่ยวหลายๆ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ต่างชาติหลายขนาด
ผู้โดยสารโปรดขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขณะนี้ได้เวลาขบวนรถออกจากสถานีโปรดใช้ความระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ
หามองยืนหามองยืน
Please be careful about the danger of the train.
รถไฟเสือออกเลย รถไฟเสือออกเลยทุกคนหามองยืนดีกว่า
ขบวนรถจะหยุดรับส่งผู้โดยสารไปหยุดรถลาดใหญ่เขตเมืองตลอดจนปลายทางสถานีบ้านแหลมค่ะ
คนเยอะมากทุกคนนี่ ต่างชาติเยอะมาก ว้าวรถไฟมาแล้ว อันตรายทุกคนรถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว <laughs> น่าจะเปลี่ยนจะมองไงแหละ หน้าร้านนี่วะอันนี้ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
เราต้องหาโลพี่น้องเราต้องหาโลเคชั่น
โทษนะครับ
บอลที่มันหลบได้
อันนี้หลบอะไรนะ
หลบได้หลบได้ มาแล้วจ้า
มาแล้วบ่
เออ
ต่างชาติเยอะขนาดเลยพี่น้องเต็มไปหมดเลย เมืองไทยบอกได้ว่า อย่างนั้นเกิดมาจะอะไรมา
ขัวปังฮะ
ใส่ข้ามมาปังมันจะพออยู่มันยังหายไป
มันยังหน่อยไป ใส่คำว่าปังมันยังหน่อยไปพี่น้องมัน บ่น่าเชื่อว่าเป็นตลาดแบบธรรมดาธรรมดาแต่จะขึ้นชื่อขนาดนี้เนาะ
แมนแมนลังกันรับโลกเลยแหละ ต่างชาตินิยมมากมากเลย
บ่น่าเชื่อว่าจะติดระดับโลกเลย
มีตำรวจมานำ
เนี่ยตำรวจ
มันรักษาความปลอดภัยได้
น่าจะเป็นตำรวจท่องเที่ยว
แมนแมน น่ารถไฟมาแล้ว
มาแล้วจ้า
นี่พี่น้อง คิดฮอตขนาด คิดฮอตจริงๆแม่กอบ ใครมีโทรศัพท์เนี่ยบอกได้ว่าต้องได้ใช้งาน
ต้องไปใช้งานทุกคน
แมน
โอ้ค่อยๆมาค่อยๆเลื่อนมาทุกคน
ระวังเด้อ มาแล้วมาแล้ว ว้าว ว้าว
Amazing ขนาดเลยทุกคน
สุดจัดพี่น้องตอนนี้อยู่ห่างจากรถไฟประมาณสัก30 เซนกับอะไรนะนี่ไกลๆเอง
คนก็แบบห่างกันแค่นี้ ยอดเลย Amazing ของจริงจ้าข้างหลังตลาดเริ่มเปิดแล้วทุกคน
ข้างหลังตลาดเริ่มเปิดแล้ว
ข้างหลังเริ่มมาตั้งแบบอะไรเลย
ร่มเปิด
ปุ๊บปั๊บเลยอ่ะรวดเร็วทันใจขนาดเลย แต่ทุกคนไปเบิ่ง
นี่ทุกคน รถไฟไปแล้วนะแต่ข้างหน้าเขาก็จะ กางร่มแล้ว ข้างหน้ากางร่มทันทีนะ นี่ บรรยากาศบอกเลยว่าสุดยอดนะ เห็นไหมทุกคน กางร่มแล้ว นี่กางร่มทันทีเลย
กลางหลบทันทีเลย
โอ้โหสุดจัดนักท่องเที่ยวแบบคิดฮอตมากๆเลยพี่น้อง กางร่มแล้ว
Mabalik na to dahil sa may aircon.
ปาด มีแต่ต่างสาเลยพี่น้องเอ้ย คนเยอะจริงๆนะทุกคนนี่ ตรงนี้อยู่ในตลาดนะตรงรางรถไฟเลยก็ จะเป็น